สวัสดีครับ ผมเบส เด็กชายเทพจุติ อนุโมทามิครับ วันนี้ก็กลับเข้าสู่พระราชหัตถเลขาการสละราชสมบัติขององค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ในตอนที่ 2 กันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 3 หน้าสุดท้ายนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เมื่อข้าพเจ้าร้องขอให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเสีย เพื่อให้เข้ารูปแบบประชาธิปไตยอันแท้จริง และเพื่อให้เป็นที่พอใจแก่ประชาชน คณะรัฐบาลและพวกพ้องซึ่งถืออำนาจอย่างบริบูรณ์อยู่ในเวลานี้ก็ไม่ยินยอม ข้าพเจ้าร้องขอให้ราษฎรได้มีโอกาสที่จะออกเสียง ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลักการและนโยบายอันสำคัญต่างๆ เพื่อเป็นผลได้เสียแก่ประชาชนโดยทั่วไป คณะรัฐบาลก็ไม่ยินยอม และแม้แต่การประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในเรื่องสำคัญต่างๆ เช่นคำร้องขอต่างๆของข้าพเจ้า สมาชิกก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พิจารณาอย่างถ่องแท้และละเอียดละออเสียก่อน เพราะถูกเร่งรัดให้รีบลงมติภายในวาระการประชุมเดียว นอกจากนี้คณะรัฐบาลและพวกพ้องก็ได้ออกกฎหมายใช้วิธีการปราบปรามผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดทางการเมืองในทางที่ผิดต่อหลักยุติธรรมของโลก คือไม่ให้โอกาสต่อสู้คดีในชั้นศาลและ มีการชำระกันโดยกรรมการอย่างลับไม่เปิดเผย ซึ่งเป็นวิธีที่ข้าพเจ้าไม่เคยใช้ในเมื่ออำนาจอันสิทธิ์ขาดยังอยู่ในมือของข้าพเจ้าเอง และข้าพเจ้าร้องขอให้เลิกใช้วิธีนี้ รัฐบาลก็ไม่ยอม ข้าพเจ้ารู้สึกว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้อง ใช้วิธีการปกครองซึ่งผิดต่อหลักการเสรีภาพบุคคล และผิดต่อหลักการยุติธรรมตามความเข้าใจและความยึดถือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงไม่สามารถให้ผู้ใดคณะใดใช้หลักการใช้การปกครองนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร บัดนี้ข้าพเจ้ารู้สึกว่าการที่ข้าพเจ้าพยายามช่วยเหลือให้ราษฎรได้มีโอกาสที่จะออกเสียงก่อนที่จะดำเนินนโยบายอันสำคัญต่างๆนั้นไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางแล้วที่ข้าพเจ้าจะให้การช่วยเหลือและความสนับและความคุ้มครองแก่ประชาชนต่อไปได้ ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอสละสิทธิทั้งปวงที่อยู่ในฐานะพระมหากษัตริย์แต่ข้าพเจ้าขอสงวนไว้ซึ่งสิทธิของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมก่อนที่จะได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ ข้าพเจ้าไม่มีความประสงค์ที่จะบ่งนำผู้ใดผู้หนึ่ง ให้ขึ้นรับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ตามที่ข้าพเจ้ามีสิทธิ์ได้ในกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยเรื่องการสืบสันตติวงศ์ อนึ่ง ข้าพเจ้าไม่มีความประสงค์ที่จะให้ผู้ใดก่อความไม่สงบในประเทศ หากมีผู้ใดอ้างใช้ในนามของข้าพเจ้า พึงเข้าใจได้ว่ามิได้เป็นไปตามความประสงค์ ความยินยอม หรือความสนับสนุนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถจะยังประโยชน์สุขให้แก่ประชาชนและประเทศชาติต่อไปได้ ตามที่ได้รับกันมาตามที่ได้มีตั้งความหวังซึ่ง สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ยังได้แต่ตั้งสัตย์อธิษฐานขอให้ประเทศสยามจงได้ประสบแต่ความเจริญ และขอให้ประชาชนชาวสยามจงได้มีความสุขสบาย ประชาธิปกปร วันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 นี่นะครับ คือหนังสือพระราชหัตถเลขาสามหน้าสุดท้ายที่พระองค์ได้ทรงเขียนไว้ ก่อนที่พระองค์จะสละราชสมบัติ ซึ่งเหตุการณ์ที่พระองค์เขียนเนี่ยมันเหมือนกับว่าพระองค์ได้เขียนไปเมื่อวานนี้นี่เองครับ เพราะว่าเหตุการณ์ตั้งแต่ ยึดอำนาจปี 2475 จนถึงปี 2564 นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว 89 ปี มันก็ยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในประเทศไทยซ้ำๆนั่นก็คือมีการรัฐประหารกันหลายครั้งหลายคราว มันทำให้เหมือนเราได้เห็นว่า พระองค์นั้นมีความรู้สึกยังไงกับการที่พระองค์โดนกระทำแบบนี้ และพระองค์มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับราษฎร มีความห่วงใยเกี่ยวกับประชาชนมากขนาดไหนนะครับ นี่ครับพระราชหัตถเลขารัชกาลที่ 7 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเบสเด็กชายเทพจุติอนุโมทามิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ